สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดนะคะ วันชาติของสหรัฐอเมริการาคาทองคำก็ยังคงเป็นการไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามราคาทองคำยังคงยืนเหนือบริเวณแนวรับสำคัญนะคะ ก็ยังคงยืนเหนือบริเวณ 1,780 เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ เราคงต้องกลับย้อนไปดูนะคะว่าอะไรเป็นปัจจัยหนุนนะคะให้ราคาทองคำยังคงยืนใกล้บริเวณแนวต้านได้นะคะ ก็คือช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยนะคะ ตัวเลขในฝั่งของแรงงานนั่นก็คือตัวเลข non-farm นะคะ ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ คาดการณ์กันไว้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 700,000 ตำแหน่งนะคะ แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงที่ออกมาถึง 850,000 ตำแหน่งนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ตัวเลขอัตราการว่างงานค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 5.8% นะคะ คาดการณ์กันว่าตัวเลขยังไงซะก็น่าจะมีการปรับตัวนะคะ ลงมาคาดการณ์ไว้ที่ 5.6 ค่ะ แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงออกมาที่ 5.9% นะคะ ซึ่งก็ทำให้ตัวเลขที่ออกมา 2 ตัวนี้ค้านกันอยู่นะคะ แล้วก็มีทางด้านของ นักวิเคราะห์ของหลายๆสถาบันนะคะ มีการออกมา แสดงความคิดเห็นนะคะว่า จากการประกาศตัวเลขนะคะของคืนวันศุกร์หรือว่าตัวเลขในส่วนของฝั่งแรงงานออกมาเนี่ยก็ทางด้านของ JP Morgan Asset เองนะคะนักวิเคราะห์ก็มีการพูดออกมาว่ายังไงก็ตามนะคะข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยยังไม่สามารถนะคะ เปลี่ยนมุมมองของเฟดที่จะมีการคุมเข้มนโยบายทางด้านการเงินนะคะเพราะว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นนี้เนี่ยยังไม่ร้อนแรงเพียงพอที่จะทำให้เฟดเปลี่ยนมุมมองนั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านของ Standard Investment เองก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะคะว่าเฟดน่าจะยังคงมีมุมมองในส่วนของ อัตราดอกเบี้ยแล้วก็นโยบายการเงินเนี่ยเหมือนเดิมอยู่นะคะเพราะว่าการปรับขึ้นนะคะของตัวเลข เจ้างานตรงนี้เนี่ย เป็นเพียงการที่บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหาคนงานเข้ามาในระบบได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะนี้ก็เลยหลังจากที่มีนักวิเคราะห์หลายๆท่านออกมาพูดแบบนี้นะคะก็เลยส่งผลให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ 1,780 เหรียญได้ก็เป็นปัจจัยหนุนนะคะราคาทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ยังคงหนุนให้ราคาทองคำนะคะยืนเหนือบริเวณแนวรับได้ก็คือในส่วนของดัชนีดอลลาร์เองที่มีการอ่อนค่าลงมานะคะอะไรทำให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาก็คือในส่วนของเศรษฐกิจของทางด้านฝั่งยูโรโซนเองนะคะตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาโดยที่ทางด้านของ IH Market นะคะมีการเปิดเผยว่า ดัชนีภาคการผลิตและภาคบริการของยูโรโซนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะสูงสุดในรอบ 15 ปีก็ว่าได้นะคะอยู่ที่บริเวณ 59.5 นะคะตรงนี้เนี่ย หลายๆปัจจัยทำให้ตัวเลขตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะโดยที่ในส่วนของหลายๆประเทศก็มีผลตรงนี้ตามมาด้วยนะคะก็คือแบงก์ชาติของทางด้านแคนาดาเองเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโดยมีความเชื่อว่ายอดขายต่างๆจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะเพราะว่าวัคซีนต่างๆที่ทางด้านแคนาดาได้รับเนี่ยก็เริ่มที่จะส่งผลนะคะแล้วก็ทางด้านของอังกฤษเองเนี่ยสื่อก็มีการรายงานนะคะว่า คุณบอริสจอนสันนะคะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการประกาศยุติข้อจำกัดด้านการควบคุมโรคของโควิด -19 นะคะเพราะว่าอังกฤษนะคะจะมีการเริ่มทดสอบกันนะคะว่าวัคซีนนะคะที่ฉีดที่ให้กับประชาชนไปเนี่ยจะมีผลต่อตัวเดลต้าหรือไม่นะคะอันนี้ก็พอเริ่มฉีดวัคซีนเยอะขึ้นมาก็เริ่มที่จะมีการปลดแล้วก็คลายล็อกในส่วนของการ เศรษฐกิจแล้วก็การเว้นระยะห่างอะไรต่างๆก็เลยทำให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมานะคะแน่นอนค่ะว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนนะคะเริ่มที่จะดีขึ้นความเชื่อมั่นต่างๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้ในส่วนของสกุลเงินยูโรเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมานะคะสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาไปกดดันนะคะให้ในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่าขึ้นมานะคะแล้วก็มีการอ่อนค่าลงมานะคะแล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่านี่ก็กลับไปหนุนในส่วนของราคาทองคำนะคะนี่ก็คือเป็นปัจจัยที่ยังคงหนุนนะคะ2ปัจจัยหลักๆที่หนุนให้ราคาทองคำสามารถยืนอยู่ใกล้บริเวณแนวต้านได้นะคะแล้วก็เราคงต้องรอดูต่อไปนะคะว่าราคาทองคำจะสามารถยืนตรงนี้แล้วก็สามารถทะลุกรอบแนวต้านขึ้นไปได้หรือไม่นะคะโดยที่ นักลงทุนก็คงต้องรอดูนะคะอีเวนต์ในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะจะมี รายงานการประชุมของเฟดนะคะซึ่งก็ต้องลุ้นในคืนวันพุธนะคะว่าจะมีการออกมายังไงในตีความกันออกมายังไงในส่วนของรายงานการประชุมนะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นนะคะคืนนี้ค่ะสหรัฐอเมริกามีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ สองช่วงเวลาเช่นเดียวกันค่ะเวลา 20:45 น.นะคะเป็นการประกาศดัชนี ฝ่ายจัดซื้อภาคโรงงานนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 68.7 ค่ะคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะยังเป็นเวลาเดิม 20:45 นะคะเป็นดัชนีจัดซื้อนะคะภาคบริการค่ะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 70.4 แล้วก็คาดการณ์รอบนี้ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 64.9 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะเป็น ดัชนีจัดซื้อภาคบริการของ ISM นะคะซึ่งตัวเลขนี้ค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 64 ค่ะคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 63.5 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดจริงเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลในทางด้านบวกกับราคาเช่นเดียวกันนะคะก็วันนี้ตัวเลขคาดการณ์ที่จะมีการประกาศเนี่ยคาดการณ์ว่าเป็นบวกทุกตัวเลยนักลงทุนก็คงต้องรอดูนะคะหน้างานว่าจะออกมาตามคาดการณ์หรือไม่เพื่อที่จะไปวางแผนในการเทรดของวันนี้นะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ถือได้ว่าเป็นไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดของทางด้านสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจด้วยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็เลยยังคงไซด์เวย์ในกรอบ 1,784 นะคะถึงบริเวณ 1,794 เหรียญวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ มัน เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ นะแต่ว่าพอเปิดตลาดมาเช้านี้นะฮะราคาก็ ดีดตัวพุ่งขึ้นไป นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ ถ้าเราดูจาก แนวโน้มระยะสั้นระยะกลางนะ มันเริ่มดูดีขึ้นนะครับ คือระยะสั้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วก็ การย่อตัวลงมาเนี่ยนะฮะหรือ การพักตัวเนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่มากนะครับ นะก็จะเห็นว่าตำแหน่งโลเนี่ยมันยกระดับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับนะแรงซื้อที่ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะฮะแล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยนะฮะในกราฟราย4ชั่วโมงเนี่ย มันก็สามารถที่จะทะลุ ระดับเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันขึ้นไปได้แล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ สัญญาณระยะกลางเนี่ยมันเริ่มดูดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ นะเพียงแต่ว่า อาจจะต้องรอ ทดสอบนะครับอีกระดับหนึ่งนะฮะที่ระดับ 1,800 เหรียญ นะถ้ามันสามารถที่จะผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ มันจะทำให้สัญญาณระยะกลางนั้น ดูแข็งแกร่งขึ้นนะครับนะแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนั้น ดีดตัวขึ้นไปถึงระดับ 1,825 ถึง 1,830 เหรียญได้เลย นะครับนะแล้วก็จะทำให้สัญญาณของทองคำระยะกลางนั้น นะฮะมีสัญญาณที่ confirm ขาขึ้นระยะกลางนั้น เป็นที่แน่นอนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า รอวันนี้นะฮะรอระดับ 1,800 เหรียญขึ้นไปให้ได้นะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ย สัญญาณระยะกลางเนี่ยก็จะกลับมาเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นะหลังจากก่อนหน้านี้นะฮะเรามองเป็นแค่เพียงลักษณะการ rebound ขึ้นไป นะครับแต่สังเกตว่า ตำแหน่ง ของการย่อตัวเนี่ยนะฮะมันย่อตัวลงไม่ลึกนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่า ตำแหน่ง low เนี่ยมันยังยกระดับอยู่เรื่อยๆนะครับ นะก็ถือว่า เป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างจะ แข็งแรงนะครับ นะดังนั้นเนี่ยกรอบการเล่นระหว่างวันเนี่ยนะฮะก็จะมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณ 1,800 เหรียญนะครับไปจนถึง 1,810 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,784 นะครับไปจนถึง 1,774 เหรียญ นะครับตามราคา Gold Spot ของเมืองนอกนะครับอันนี้จะเป็นกรอบการเล่นในช่วงเช้านะครับนะ ถ้าราคาสามารถที่จะทะลุ ขึ้น 1,800 เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านของช่วงเช้านี้ด้วยเนี่ยถ้ามันสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ใครที่จะเปิด short หรือเปิดขายเนี่ยต้องชะลอนะครับต้องชะลอการเก็งกำไรขาลงนะครับนะแล้วก็คงจะต้อง สถานะฝั่งซื้อเนี่ยก็คงจะต้องถือสถานะต่อไปนะครับแล้วก็ขยับแนวต้านออกไปนะครับนะโดย แนวต้านใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,820 ถึง 1,825 นะครับแล้วก็ 1,830 เหรียญนะฮะก็คงจะต้องรอดูในช่วงเช้านี้ก่อนนะครับถ้าสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็สัญญาณระยะกลางก็ จะเริ่มดีขึ้น นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับทองคำ 96.5 นั้นนะยังเคลื่อนตัว วิ่ง ตามราคา Gold Spot ของเมืองนอกนะครับนะโดยมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,370 บาทไปจนถึง 27,510 บาทนะครับในส่วนของแนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,130 บาทนะครับไปจนถึง 26,980 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวรับนะครับ สังเกตว่า ในช่วงนี้นะฮะ ตำแหน่งโลเนี่ยมัน ยกระดับอยู่นะครับ การนับคลื่น Elliott Wave เนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ ยังคง นับคลื่นเป็น ขาลงอยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเป็นนับคลื่นเป็นขาลงอยู่นะครับนะแต่ว่าถ้าทะลุกรอบ 1,800 เหรียญขึ้นไป ได้แล้วเนี่ยนะฮะ สัญญาณของคลื่น Elliott Wave จะ confirm ในเรื่องของการนับคลื่นขาขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่า ถ้าทะลุ 1,800 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ บริเวณ ปลาย wave ที่3เนี่ยมันจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,825 เหรียญถึง 1,830 เหรียญ นั่นหมายความว่า ทองคำขาขึ้นก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าทะลุ 1,800 เหรียญได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้นะก็คงจะต้อง เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไปก่อนนะครับนะสำหรับใครที่จะ ไปเก็งกำไรในทิศทางขาลงหรือเป็นรอเปิด short เปิดขายเนี่ยนะครับ คงจะต้องขยับ นะครับขยับแนวต้าน ขยับจุดที่จะเปิดขายออกไปนะครับดังนั้นหากใครจะเปิดขายเนี่ยนะครับเปิด sell เปิด short คงจะต้องขยับไปแถวๆ 1,825 ถึง 1,830 เหรียญนั่นเลยนะครับนะเดี๋ยวคงจะต้องรอลุ้นกันในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้คงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ยังมองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะ นักลงทุนท่านใดที่รอซื้อก็รอแนวรับบริเวณ 1,784 เหรียญถึงบริเวณ 1,774 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามีการย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับก็สามารถที่จะพิจารณาซื้อเข้าไปเพื่อที่จะขึ้นไปขายทำกำไรนะคะ โดยแนวต้านแรกเนี่ยอาจารย์ให้ไว้บริเวณ 1,800 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าราคา สามารถที่จะทะลุบริเวณนี้ไปได้เนี่ยก็ถือรอเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,825 เหรียญได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามคงต้องพิจารณานะคะบริเวณใกล้ๆ 1,800 เพราะว่าถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็คงต้องแบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะ นักลงทุนนะคะสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ